สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องน้องคำคูณ Channel นะคะ นี่นะคะ ลูกสาวของเราหลังจากที่ไปกินผลไม้กลับมาอู้ท้องป่องเลย สวัสดีค่ะ อุ๊ยรู้งานค่ะ วันนี้รู้งานรู้งานมากอันนี้ค่ะลูกอ่ะ กล้วยนะคะ ท้องป่องๆกลับมาเลยเนาะไหนแม่ดูท้องป่องๆหน่อยลูก ท้องป่องๆกลับมาเลย อร่อยใช่ไหม เอออิ่มอร่อยสมบูรณ์พูนผลมากๆนะคะ นี่นะคะอุ้ยก็ยังหิวอีกเนาะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะอีกสิ ถอยไปไหนได้ยินเสียงรถไถนะคะ เสียงรถอีแตน น้องก็จะถอยหนีน้องกลัวนะคะ มาลูกมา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 อุ้ยตุตะเลยตุตะเลยอุ้ยอ้วนมากเลย อุ้ยตุมุตุมิแล้วเนี่ย ไหนพี่ปื้มอยู่ตรงไหนแล้วลูก อ้วนมากเลยนะคะ วันนี้อ้วนมากน้องโอ้โหพุงป่อง กินอย่างอิ่มเลยใช่ไหมลูกเนาะกินอย่างอิ่มเลย อู้ เออ เดี๋ยวนะคะ ทุกคน พ่อไม่อยู่ พ่อไปตัดหญ้า พ่อยังไปตัดหญ้าให้น้องอยู่ พ่อมามัดน้องเสร็จพ่อก็ไปตัดหญ้านะคะ นี่นะคะ พ่อเพิ่งมามัดน้องไว้แล้วพ่อก็ไปตัดหญ้าต่อ นะคะ นะ เสียงตัวไหนร้องอะ โอ้ ร้องดังมากเลยน้องได้ยินน้องก็ หยุดฟังเนาะหูกลางเลยเนี่ย แบบนี้ไม่ดีนะคะ หูกลางอย่างนี้ไม่ดีนะ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ แบบนี้ โอ้จะไปหาพี่ปื้มแล้วไปหาพี่ปื้มเด้อ หาพี่ปื้มแล้วเด้อ แม่ไปหาพี่ปื้มแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ นู่นนะพี่ปื้มสาวอ้วนของเรา อยู่นู่นเลยอุ้ย <laughs> อุ้ยทำไมอ้วนอย่างนั้นน่ะ หัวเล็กๆตัวโคตรใหญ่เลยพี่ปื้ม เอ้ยเนี่ยบังซีนบังซีน ไม่เอาแม่ห้ามถ่ายพี่ปื้มไม่เอาหนูจะบัง ไม่ให้แม่ถ่ายพี่ปื้มหลบไปเลยลูกหลบไปคำคูณแม่จะถ่ายพี่ปื้มเร็วเนี่ยนะคะ ทุกคนแย่งซีนนะคะบังซีนน้องพี่ปื้มแล้ว เออหลบไปลูก หลบไปน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ หนูไม่หลบค่ะ หนูไม่หลบหนูจะบังค่ะ คำคูณหลบเร็วลูก ไม่ แม่ห้ามรักพี่ปื้มเด็ดขาด หนูไม่หลบ แม่ห้ามรักพี่ปื้ม แม่รักพี่ปื้มด้วยแหละ แม่ไม่รักแต่หนูคนเดียวหรอก หนูเริ่มดื้อแล้ว เฮ้ย มาสิ โชว์ให้แม่ดูสิ ว่าหนูเก่ง ไม่ได้รักหนู เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง นู่นพี่ปื้มนะคะ สาวอ้วนเราอยู่นู่น สาวอ้วนไม่ทำก็แล้วแต่เด้อ คำคูณเด้อ เตี้ยลง พี่ปื้มจ้า แน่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  แน่ นี่บังมิดเลย บังมิดเลย โอ้โห รู้จักอิจฉาด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้รู้จักอิจฉา อ่าฮะ นี่ นี่ จะบังกล้องเลยจ้า พี่ปื้ม ไปถ่ายพี่ปื้มดีกว่า พี่ปื้มนู่นสาวอ้วนก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน มีร่มเงาอยู่เนอะ ตรงนู้นมีร่มเงาอยู่นะคะ น้องไม่ร้อนนะคะ น้องอยู่กันได้ มีต้นไผ่ให้น้องกิน จะถอยมาบังอีกแล้วนะคะ เริ่มอยากเข้ากล้องแล้ว เดี๋ยวยังสิ อุ้ย นู่นได้ยินอยู่ทางนู้น นู่น นู่นทางนู้นก็โยกตัวอยู่ทางนู้น พี่ปื้มจ้า นู่น พี่ปื้มก็โยกตัวอยู่ทางนู้นนะคะ แม่ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆน้องทั้งสองนะคะ เพราะว่าพ่อควานไม่อยู่เนาะ พ่อไม่อยู่แล้วแม่ก็ไม่กล้าเข้าไปเลย ต้องรอให้พ่อพาเข้าไปใกล้ๆ แม่ถึงจะเข้าไปได้นะคะ แต่ตอนนี้พ่อไม่อยู่ พ่อไปตัดหญ้าให้น้องๆทั้งสองนะคะ พ่อไปตัดหญ้าให้น้องๆทั้งสองตัวเลย นี่นะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นโดยประมาณเนาะ แม่จะไลฟ์ขายผลไม้สมทบคะแนน สะสมคะแนนสร้างบ้านให้น้องๆนะคะ สร้างโรงเรือนให้น้องๆอยู่เนาะ ฝากแม่ๆใจดีทุกท่านเลยเข้ามาอุดหนุนสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ น้องจะได้มีบ้านอยู่นะคะ น้องจะได้มีบ้านอยู่กันเนาะ บังอีกแล้ว นู่นบังอีกแล้วนะคะ บังอีกแล้วนะจ๊ะ นะคะ ฝากแม่ๆพี่ๆใจดีทุกท่านเลย เข้ามาสนับสนุนน้องๆหน่อยนะคะ น้องจะได้มีบ้านอยู่ แม่จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ แม่จะสะสมไปเรื่อยๆ สะสมคะแนนไปเรื่อยๆ พรุ่งประมาณ 4 โมงเย็นโดยประมาณนะคะ 4 โมงเย็นโดยประมาณมันจะได้ไม่ร้อนเนาะ แม่จะมาไล่ขายผลไม้ สะสมคะแนนสร้างบ้านให้น้องๆนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆใจดีทุกท่าน สนับสนุนน้อง อุดหนุนน้องด้วยนะคะ เหมือนได้ยินเสียงรถพ่อมาแล้วเลย นะคะ อันนี้ลองพ่วงสอง ว่าจะเป็นยังไงกันเนาะ นี่ โอ้ยอีกตัวหนึ่งก็ดำเมี่ยมเลย แค่นี้ กินน้ำน้อยนะพี่ปลื้มกินน้ำน้อย
ตอนบ่าย 2
เอาเตียนลงแล้วเตียนลงแล้ว
ที่เราในเอาไปชอบ
เอาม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 ากันเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาใครจะมาก่อนกัน
เม็ดละบ่ไหม
มาเร็ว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  โอ้ได้ยินเลย หูผึ่งแล้วนะคะหูผึ่งแล้วนะคะ
ไม่เอาขี้จู้
<laughs>
จะเตรียมรถกับไปไม่เอาขี้จู้น่ะบิ๊กเล่านี่ไม่อยากลอยหู
มาเร็ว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  นี่นะคะต้องให้พ่อควานมืออาชีพเข้าไปช่วย อ้าวเร็ว <laughs> นี่นะคะ รวมด้วยช่วยกันแล้วรวมด้วยช่วยกัน นี่นะคะ ลองต้องหัดกันใหม่ต้องหัดกันใหม่เลยพี่ปลื้มนะคะ ต้องหัดกันใหม่เลยอุ้ยอีอ้วนอ้วน อุ้ยลงยากอุ้ยอย่างกับกระเต่าเนาะ เหมือนเต่าเลยอ่ะ <laughs> คำคูณก็สนใจอยู่เนาะคำคูณก็สนใจว่าเขาทำอะไรกัน โอ้เล่นแล้วเล่นแล้วนี่นะคะ ต้องช่วยกันเนาะไม่งั้นไม่ไหวเพราะควานน้องคำคูณเองก็ ไม่ใช่คนเลี้ยงช้างมาแต่ดั้งแต่เดิมเนาะ เลี้ยงคำคูณเชือกแรกก็ <laughs> เรายังมาเจอศึกหนักพ่วงพี่ปลื้มด้วยยากหน่อย ดีที่มีพ่อน้องมินนี่มาช่วยน้องอู้อย่างกระดองเต่าเลยนะคะอย่างกับกระดองเต่าเลยน้องอ้วนมาก เนี่ยค่ะ นี่ตอนนี้ก็จะพากันไปเดินเล่นนะคะ พากันไปเดินเล่นแล้วโอ้โห พี่อ้วนเดินนำหน้า น้องอ้วนเดินตามหลัง นะคะ นี่ ก็พากันไป <laughs> พอควานน้องมินนี่หยอกหยอกน้อง ไม่สำเร็จหรอกพ่อน้องไม่หนีหรอก เนาะ เออหางชี้ละหางชี้ละเตรียมแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่นะคะ ก็เป็นภารกิจพากันพาน้องๆเดินเล่นเนาะ พาน้องเดินเล่น สองสี่พี่น้อง พี่อ้วนกับน้องอ้วน พ่อควานก็อ้วน ทั้งสอง <laughs> ถิ่นหนูเหรอ เออถิ่นหนูนี่พี่ปื้มตามหนูมา หนูจะพาไป พี่ปื้มตามหนูมา หนูรู้กว่า หนูรู้กว่า เออ ถิ่นหนูเหรอ หนูรู้ดีตรงนี้ โอ้นะ ได้ยินเสียงอะไรนะ ฮะ <laughs> ได้ยินเสียงอะไร ได้ยินเสียงพ่อควาน โดนหลอกแล้วโอ้ยหูผึ่งแล้ว โอ้ย โอ้ยจกหาจกหา พี่ปื้มยังอยู่กับหนูหรือเปล่าเนาะพี่ปื้มยังอยู่กับหนูหรือเปล่า ฮะพี่ปื้มยังอยู่กับหนูหรือเปล่าเนาะพี่ปื้มอย่าทิ้งหนูนะ เออกินเลยลูกกินเลย นี่นะคะ ก็เป็นความน่ารักความผูกพันระหว่างสองสีพี่น้องเนาะดูสิดูสิ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรหูตึง หูพึ่งหางตั้ง เตรียม <laughs> ถ้าวิ่งนี่พ่อควานเอาไม่ไหวแน่นอนแหละ นะคะ <laughs> พ่อควานคือจะร้องไห้เลยแหละก็จะตามจับได้ นี่เดี๋ยวปล่อยให้น้องๆกินหญ้ากันก่อนเนาะ ปล่อยให้น้องๆกินหญ้ากันก่อน ก็ฝากติดตามช่องน้องคำคูณ Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด แล้วก็ติดตามช่อง ปลื้มใจ Family ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นี่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ